สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆอีกแล้วนะครับผมมาเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อให้ท่านได้เลือกสรรเลือกรับชมกันนะครับ เผื่อสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เช่นเคยนะครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินนะครับ แบ่งขายนะครับ แปลงละสองไร่ครับผม ตกไร่ละ หกแสน บาทนะครับผม ตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นสสี่จ น้ำไม่ท่วมนะครับผม วิวภูเขานะครับ ถนนทางเข้าบดอัดเรียบร้อยนะครับผม คือบดอัดจริงๆนะครับ มีรถบดไปบดกันจริงๆเลยนะครับผม วิวธรรมชาติภูเขา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เหมาะทำบ้านพักบ้านสวน การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ จากกทมแค่ร้อยกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ แต่ไม่วุ่นวายผมเงียบสงบนะครับ มีความเป็นส่วนตัว ใกล้สถานที่ราชการ เช่นโรงเรียน สถานีตำรวจ อนามัย อำเภอนะครับผม ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับผม ไม่มีมลพิษนะครับ ขุดบ่อทำโคกหนองนาได้ผม ถนนในโครงการกว้าง แปด เมตรนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าขยายเขตให้ฟรีๆเลยนะครับผม เจ้าของทำให้นะครับ ห่างจากถนนหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สระบุรีลมสักเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากถนนหมายเลข สามสามสามสี่ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับผม ห่างตัวอำเภอพัฒนานิคม เจ็ด กิโลครับผม ห่างโรงเรียน ศูนย์ราชการ เจ็ด กิโลเช่นกันนะครับ ห่างเขื่อนป่าสัก สิบ กิโลเมตร ห่างปากซอยมีตลาดสดนะครับผม มีตลาดสดมีเซเว่นแค่ห้านาทีเท่านั้นครับผม โรงเรียนอบตเขาหินซ้อนนะครับ สี่ กิโลใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ใกล้น้ำตก ใกล้เขาใหญ่ หรือถ้าท่านต้องการทราบพิกัด จี พี เอส ที่แน่นอนก็มีไว้ให้ด้วยนะครับผม มีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ พิกัด จี พี เอส พร้อมเบอร์โทรเจ้าของจะเด้งขึ้นมานะครับ หรือจะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เช่นกันนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับผม นี่นะครับ โครงการทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ บดอัดถนนทางเข้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ ด้านหน้าปากซอยก็ติดลาดยางนะครับ ดินดีครับผม ดินดีเหมาะทำโคกหนองนาบ้านพักตากอากาศ สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรก็ตามใต้คลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ